อันนี้ก็จะเป็น Red Dragon HMPK นะครับทุกคน เราจะบีบให้มันเลย ให้อย่างนี้เลย ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ wutz Betta นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตลูกปลากัดที่เราได้ทำการเพาะนะครับผมแล้วก็ทำการ ให้อาหารมื้อเช้านะครับเป็น ตัวเต้าหู้ไข่นะครับผม นี่ก็จะเป็นคอกของ นีโม่นะครับผมเป็นกาแล็กซี่นีโม่นะครับ นี่ก็อายุประมาณ เดือนจะ2 เดือนได้นะครับ พ่อปลานี้ก็ยังอยู่ในบ่อนะครับแต่ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแหละ เรามาให้อาหารกันนะครับ ก็เป็นตัว เต้าหู้ไข่ครับเต้าหู้หลอดเลยนะครับ ผมก็จะบีบให้เลยนะครับ สังเกตนะครับมันก็จะมากิน เห็นพ่อปลาไหมครับทุกคน อันนี้ผมยังเลี้ยงลงพ่อปลาอยู่นะครับ ลูกปลาก็จะมารุมตอดกินกันนะครับ เราจะให้ไม่เยอะนะครับผม เราจะสังเกต การกินของลูกปลานะครับให้มันกินหมดพอดีนะครับ เราจะทำไม่ให้มันเหลือทิ้งไว้ในบ่อนะครับ ตัวก็ยังเล็กกันอยู่ครับสังเกตได้ว่าบ่อนี้ลูกปลาจะโตเสมอกันนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆผมได้ให้ลูกไหลนะครับ เต้าหู้ไข่นี้ผมไม่ได้ให้ประจำนะครับผมจะให้ แค่มื้อเช้าอย่างเดียวนะครับ ส่วนมื้อเย็นผมจะเป็นไรแดงนะครับ แล้วแต่ครับอาหารของเราไม่ได้ตายตัวนะครับผม มีอะไรก็ให้อย่างนั้นนะครับ บางทีผมก็จะลองให้ไข่ตุ๋นนะครับให้สลับกันไปนะครับผม เพื่อไม่ให้ ลูกปลานั้นเบื่ออาหารนะครับ ปกติผมจะบี้ให้มันละเอียดกว่านี้นะครับอันนี้ผม ถ่าย วิดีโอด้วยนะครับ ก็เลยบีบให้อย่างเดียวไม่ได้บี้เพิ่มนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับลูกปลาไซส์ขนาดนี้มันสามารถตอดกินตัวเต้าหู้ไข่ได้นะครับผม ระดับน้ำที่ผมใช้เลี้ยงนะครับก็ตอนนี้อยู่ประมาณครึ่งบ่อนะครับเป็นบ่อ ปูนซีเมนต์นะครับ ขนาด80 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Red Dragon นะครับเพาะพร้อมกันเลยนะครับ แต่คอกนี้เหมือนจะโตไวกว่านะครับ มันอยู่ที่สายพันธุ์ปลาด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมเจาะรูเล็กไปหน่อย ไม่มีแรงบีบเลย นี่ครับ ถือว่าเยอะไหมครับทุกคน นี่นะครับ อันนี้เป็นเรดดากอนนะครับ ก็จะเห็นว่า ไอชุดเกล็ดมันนะครับเริ่มจะเคลือบ ตัวแล้วนะครับ สีก็เริ่มมาแล้วนะครับ ประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน บางทีผมเพาะในรังโฟมนะครับ แล้วผมเอาลงที่กว้างช้านะครับมันก็โตช้านะครับ ก็เหมือนเดี๋ยวให้ดูนะครับ คอกนี้นะครับ คอกนี้เป็นสีทอง2หางนะครับผมยังไม่ได้เอาลงบ่อเลยนะครับ เพาะก่อนเขาเลยนะครับ ไอ้ในบ่อซีเมนต์เมื่อกี้โตเท่าแล้วนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมต้องย้ายแล้วล่ะ ตอนนี้บ่อเต็มนะครับ ผมเพิ่งซ่อมบ่อไปนะครับไม่มีบ่อใช้นะครับแต่ต้องรอ แช่บ่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยจะย้ายเขาลงนะครับ อันนี้เพาะใหม่นะครับ รอดน้อยครับบ่อนี้เป็นเรดดากอนเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็น Black Dragon นะครับอันนี้ก็รอดน้อยครับพ่อปลามันกินลูกปลานะครับผมแยกออกช้านะครับ เรามาให้อาหารไรแดงบ่อยๆนะครับ พ่อปลาบางตัวก็มีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับ กินลูกนะทุกคน เราอาจจะเห็นว่าตอนมันฟัก ออกมาเป็นตัวเนี่ยเยอะมากนะครับ ตอนเป็นไข่มันไม่กินนะครับ เพราะเราไม่ได้ไปกวนมันนะครับ พอเป็นตัวเยอะครับเราก็มาหยอดไรแดงทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย เราไม่รู้ว่ามันกินลูกปลานะครับ ปกติเราคิดว่ามันจะกินเฉพาะตอนเป็นไข่นะใช่ไหมครับแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับมันจะกิน ได้ตลอดนะครับถ้าลูกพ่อปลามันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมไม่ดีของพ่อปลาเหมือนกันนะครับแล้วแต่บางตัวนะครับ แต่บ่อนี้นี่ ไม่กินเลยนะครับ พ่อปลาเลี้ยงลูกดีมากนะครับ ลูกเต็มอ่างเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูบ่ออื่นกันบ้างนะครับ คอกนี้เป็นคอกของ อีสานสีนาคนะครับผมเพิ่งเพาะปลาป่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเพาะได้นะครับ เมื่อก่อนผมเคย มาเพาะอยู่แต่ผมเพาะไม่สำเร็จนะครับ อันนี้ผมก็จะจัด บ่อให้มันรกๆนะครับ ก็จะมีสาหร่ายเยอะหน่อยนะครับทุกคน ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ผม เพาะในบ่อเลยนะครับ ก็คือไม่ได้เพาะในภาชนะอื่นนะครับ ก็คือเพาะในอ่างนี้เลยนะครับ ก็เลี้ยงจนมันโตเลยนะครับ นี่ยังไม่เห็นลูกปลาเลยนะทุกคน สัญชาตญาณของปลาป่านะครับ มันจะเป็นปลาที่ ขี้กลัวครับขี้ตกใจนะครับ พอผมมามันก็จะ ไม่มาโชว์ตัวนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันกินหรือเปล่าส่วนมากผมจะให้อาหารสดนะครับปลาป่านี่นะครับ ไม่ให้ไรแดงนะครับ จะให้เต้าหู้ไข่แค่นิดเดียวนะครับ มันยังเล็กอยู่เลยนะทุกคนนะมันมากินอยู่นะครับ สังเกตเห็นไหมเอ่ย มันอยู่ข้างล่างนู้นก้นบ่อนะ ไซส์มันยังเล็กอยู่นะครับ ในพ่อปลาผมก็ยังไม่ได้เอาออกเลยผมหาไม่เจอ มันไวมากครับ ว่าจะตักมันออกหลายรอบละ แล้วมันก็ถอดสีซ่อนตัวเก่งนะครับปลาป่า เดี๋ยวเราไปดูบ่ออื่นต่อเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นบ่อของ เจ้าตัว นีโม่เหมือนกันนะครับ เราให้อาหารเลย ไม่รู้ว่ามันจะลอกดีหรือเปล่านะครับผม คอกนี้เป็นคอกแรกๆที่ผมเพาะเลยนะครับ ที่ว่าผมเคยทำคลิปที่ผมเลี้ยงในรังโฟมมาอย่างนานแล้วนะครับ พอย้ายมาลงบ่อซีเมนต์มันก็โตไวมาก อายุปลามัน2 เดือนกว่าแล้วนะเนี่ย ผมเพาะตั้งแต่มกราครับ น่าจะ3 เดือนแล้วแหละ เกือบ3 เดือนครับในนี้เดือนมีนานะครับ นี่ บีบให้อย่างนี้เลยนะครับ ทั้งวันนะครับกินหมดนะครับ ถ้าไม่ใช่อาหารสดแนะนำให้ตอนเช้าดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราให้ช่วงเย็นนะครับ ปลามันกินไม่หมดมันก็จะเป็นของเสียของบ่อนะครับ แต่นี้ผมรู้ปริมาณที่จะให้มันครับ เพราะว่าลูกปลาแต่ละคอกเราคนเลี้ยงจะรู้เองนะครับ ว่าปลามันกินเยอะกินน้อยนะครับ เรามาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น หูช้างนะครับผมหูช้างลาเวนเดอร์ เพาะเล่นๆนะครับ ตามจริงคิดว่าติดน้อยนะครับมันก็ติดน้อยอยู่แหละทุกคน แต่ก็ไม่น้อยจนน่าเกลียดนะครับ ก็น่าจะถึงหลัก50อยู่นะครับ ให้เต้าหู้ไข่ครับ ผมพยายามจะบี้ให้มัน เล็กๆนะครับไม่ให้มันเป็นก้อนใหญ่เกินไป ผมยังไม่ได้ไปซื้อกระจาดลอยน้ำมาเลยครับให้มันกินอยู่เหนือน้ำหน่อยนะครับ อันนี้ให้ไปมันก็ร่วงไปอยู่ ก้นบ่อนะครับมันไม่ค่อยดีสำหรับปลาเท่าไหร่นะครับ ว่าจะไปร้าน20 บาทก็ไม่ได้ไปสักทีนะทุกคน ให้แค่นี้พอครับไซส์มันยังเล็กอยู่เลยนะทุกคน โตช้าจังเลยนี่ ก็ให้อาหารเช้าเย็นครับบางทีก็ตอนเช้าเนี่ยตอนเย็นผมทำงานนะครับ บางทีก็ไม่ได้ให้นะครับ ดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นน้ำเขียวนะครับ ทำไว้หลายโซนอยู่เหมือนกัน เมื่อเช้าพบปัญหาครับเจอโรติเฟอร์ครับเพิ่งหยอดฟอร์มาลินไปนะครับ อันนี้ก็เป็น Red Dragon เอ้ยไม่ใช่ดิอะไรเนี่ย Super Red นะครับ แต่ก็คงไม่เจอไอ้พอปลามาละ ไอ้คอกนี้โอ้โหผมเพาะติดเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนั้นพี่ผมมาเปิดน้ำใส่นะครับ น้ำล้นบ่อนะครับผมทุกคน เสียดายมากเลยครับผมก็ต้องรีบมาดูดออกนะครับ ตอนนั้นเพิ่งเพาะแรกๆด้วยครับกลัวปลาจมน้ำแต่มันก็จมน้ำเยอะมากเลยนะครับ พอหลังจากนั้นลูกปลา เห็นลูกปลาตายเยอะมากครับ มันก็รอดแค่ส่วนหนึ่งนะครับน่าเสียดายมากครับ คอกนี้เป็นคอกที่2ที่ผมเพาะนะครับ เสียดายเสียดาย ลูกปลารอดไม่เยอะเลยอะ ตอนแรกนึกว่ารอดเยอะ ตอนแรกมันรอดเยอะอยู่แหละแต่ว่ามันมา เจอปัญหาเรื่อง ระดับน้ำครับพี่ผมเปิดใส่ ซะเต็มบ่อเลยอะล้นบ่อด้วย น่าโมโหมาก <laughs> แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Red Dragon HMPK นะครับทุกคน เราจะบีบให้มันเลย ให้อย่างนี้เลย เห็นไหมเอ่ยมืดตึ๊บ นี่ แดดมันส่องครับแสงมันส่อง เอ้ามดดำมากินอะไรนี่ นี่ก็เป็นอีกคอกหนึ่งครับคอกแรกครับ Red Dragon PK นะครับ บีบไม่ออก ตันรูซะบ่นี่ มันลงไปข้างล่างหมดละ เห็นหรือเปล่าเนี่ย ประมาณนี้นะทุกคน ท่านแน่ ดูไปก็เพลินไปนะครับคนที่ ชอบและรักในเรื่องปลาสวยงามนะครับ เมื่อคนเราอยู่กับสิ่งที่ชอบอะไรก็มีความสุขไปหมดครับ ทำงานมาเหนื่อยๆก็ มานั่งให้อาหารปลานั่งมองปลาครับก็เพลินนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับช่อง wutz Betta นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ